สตีฟตกตะลึงกับชายชราที่มีเคราผมขาวรุงรังต่อหน้าเขา เขาได้ยินชายอีกคนจำได้ว่าเขาเป็นโรชิลและถามเขาโดยไม่รู้ตัวว่าคุณรู้จักฉันไหม พ่อของวอลเตอร์ร้องว่ารู้ แน่นอนฉันรู้จักคุณ คุณเป็นลูกชายคนโตของ His Excellency the Patriarch Howard Rothschild และชื่อของคุณคือสตีฟโรชิลและฉัน ฉันชื่อสตีฟฮอกวิทและฉันเป็นหัวหน้าครอบครัวฮอกวิทและเช่นเดียวกับคุณฉันถูกเรียกว่าสตีฟ กรุณา โปรดช่วยฉันและลูกชายของฉันด้วย สตีฟฟังทั้งหมดนี้และมองไปที่ผู้ชายที่ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดต่อหน้าเขาและเด็กชายที่ป่วยอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลซึ่งอยู่ในน้ำตาและดิ้นรนที่จะลุกขึ้นนั่งสิ่งทั้งหมดก็น่ากลัว แม้ว่าเขาจะได้รับคำสั่งให้ตามหาพ่อและลูกชายคนนี้ในครั้งนี้ แต่เขาไม่เคยคิดฝันว่าจะพบพวกเขาในวันแรกที่จินหลิง สิ่งที่ทำให้เขาตกใจเกินกว่าจะเชื่อก็คือพ่อและลูกชายคนนี้อยู่ในมือของเย่เฉิน และพวกเขายังถูกทรมานอย่างน่าสังเวช เขารีบหันกลับมาถามเย่เฉินว่า นายเย่ อะไรนะกำลังเกิดขึ้นที่นี่ เย่เฉินถามอย่างสงสัย เกิดอะไรขึ้น อยากถามอะไร สตีฟกำลังยุ่งอยู่กับการพูดว่า ทำไมพวกเขาสองคนถึงอยู่ที่นี่ พวกเขาคือคนที่ฉันมาที่จินหลิงเพื่อค้นหาในครั้งนี้ โอ้ เย่เฉินยิ้มและพูดว่า คุณเป็นญาติกันมาเลยจิโร่เปิดประตูแล้วปล่อยให้ญาติของพวกเขากลับมารวมกันอีกครั้ง จิโร่โคบายาชิพูดอย่างตั้งใจว่า โอเคคุณเย่ฉันจะเปิดประตู พูดอย่างนั้นเขาหยิบกุญแจพวงหนึ่งออกจากกระเป๋าหยิบหนึ่งในนั้นแล้วเปิดประตูเหล็ก ข้างในพ่อเฒ่าของวอลเตอร์เห็นประตูเหล็กเปิดออกโดยแทบไม่คิดคุกเข่าต่อหน้าสตีฟร้องไห้ว่า ท่าน หากเรากำลังพูดถึงเลือดฉันถือเป็นลูกพี่ลูกน้องที่อยู่ห่างไกลของคุณฉันขอให้คุณเห็นบนพื้นฐานของญาติไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพาฉันและลูกชายของฉันกลับไปที่สหรัฐอเมริกาแล้วทิ้งเราไว้ที่นี่พ่อและลูกชายของเราอยู่ได้ไม่นาน สตีฟรีบหันไปหาเย่เฉินและพูดว่า นายเย่ นั่นสองคนนี้คือคนที่ฉันกำลังมองหาในครั้งนี้ อัญประกาศคู่ เย่เฉินยักไหล่และพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า ถ้าอย่างนั้นขอแสดงความยินดีตอนนี้คุณพบพวกเขาแล้วคราวนี้ถึงจินลิ่งอาจกล่าวได้ว่าเป็นจุดประสงค์ที่บรรลุ บุญเสร็จสมบูรณ์ตอนเย็นหรือบ้านเทียนเซี่ยงแล้วให้ฮง ดับเบิลยู ตั้งโต๊ะเพื่อให้คุณเฉลิมฉลองการเฉลิมฉลอง สตีฟอ้อนวอนทันทีว่า นายเย่สองคนนี้เป็นญาติของครอบครัวรอทชัยของเรา ฉันมาครั้งนี้เพื่อตามมาหาพวกเขาและนำนำพวกเขากลับมาฉันก็หวังว่าคุณจะสามารถเป็นเจ้าสัวและปล่อยพวกเขาไปกับฉัน เย่เฉินหัวเราะอย่างละอายใจ สตีฟคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาถูกขังอยู่ที่นี่เพราะฉันและคุณกล้าที่จะพูดและขอให้ฉันนำพวกเขากลับมาคุณแน่ใจได้อย่างไรว่าฉันเย่เฉินจะไม่กล้าที่จะไม่ปล่อยพวกเขา สตีฟเห็นว่าเย่เฉินโกรธเล็กน้อยเขารีบพูดด้วยน้ำเสียงอ้อนวอน นายเย่ฉันไม่ได้หมายถึงสิ่งนี้แน่นอนฉันกระตือรือร้นที่จะช่วยผู้คนเมื่อกี้ฉันไม่เข้าใจอย่างชัดเจนฉันไม่รู้ว่าพวกเขาสองคนทำผิดพลาดอะไรที่คุณถูกขังไว้ที่นี่ เย่เชนมองไปทางสตีฟโฮกวิทที่กำลังคุกเข่าอยู่บนพื้นและชี้ไปที่สตีฟโรชิลที่อยู่ข้างๆเขาและพูดอย่างเฉยเมยมาเถอะคุณถูกเรียกว่าสตีฟและเขาก็เรียกว่าสตีฟมาบอกสตีฟคนนี้ว่าคุณและลูกชายของคุณทำสิ่งดีสิ่งดีอะไรบ้าง พูดอย่างนั้นเสียงของเย่เชนเย็นชาในขณะที่เขาเตือนว่าอย่าลืมบอกทุกสิ่งที่คุณทำมิฉะนั้นฉันจะทำให้คุณกินอาหารสุนัขเป็นเวลาหนึ่งเดือน สตีฟโฮกวิทรีบพูดว่าท่านอะไรอะไรก็เป็นแบบนี้ลูกชายของฉันเขาสับสนชั่วขณะอัญประกาศคู่ เขาจะมองแวงดงเก้และแวงดงเก้ที่อยู่เบื้องหลังอิมพีเรียลกรุ๊ปอย่างไรและวิธีวางยาพิษพ่อของแวงดงเก้เพื่อให้ไตวายของพ่อของเธอเป็นอันตรายถึงชีวิตและในขณะเดียวกันก็ใช้แหล่งที่มาของไตเพื่อบังคับให้แวงดงเก้ยอมจำนนต่อกระบวนการของรายละเอียด เพราะเย่เฉินอยู่ข้างๆเขาเขาจึงไม่กล้าปกปิดหรือปกปิดแม้แต่น้อย เมื่อเขาพูดทั้งหมดนี้เสร็จแล้วเย่เชนที่อยู่ด้านข้างก็หัวเราะอย่างเย็นชาคุณเป็นสุนัขที่ไร้ยางอายจริงๆคุณเองได้ทำการกระทำที่น่ารังเกียจของลูกชายของคุณอย่างชัดเจนการเปล่งเสียงโดยเจตนาเช่นนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะพิสูจน์ว่าเขาตั้งใจและวางแผนมาเป็นเวลานานคุณเริ่มต้นด้วยการแท็กลูกชายของคุณเป็นช่วงเวลาแห่งความสับสนนี่เป็นช่วงเวลาแห่งความสับสนหรือไม่ นี่เป็นเวลาอย่างน้อยหนึ่งเดือนแห่งความสับสนหรือไม่ ตับของสตีฟโฮกวิทสั่นด้วยความกลัวและเขาเปลี่ยนคำพูดอย่างรวดเร็ว เอ็มเอเย่พูดถูกฉันใช้คำผิดลูกชายของฉันเป็นคนขี้ขลาดและนี่คือสิ่งที่เขาวางแผนมานานแล้ว หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็รีบพูดว่าไม่ต้องกังวลนายข้ามคืนเรายินดีขอโทษและให้เงินชดเชยแก่ เอ็ม เอส แวงและครอบครัวของเธอเราขอให้คุณให้โอกาสเราเท่านั้นเราจะได้รับการอภัยโทษจากพวกเขา อย่างแน่นอน เย่เชนเยาะเย้ยฉันพบว่าคนที่คุณพูดมีศิลปะเป็นพิเศษคำพูดใดจากปากของคุณสามารถสวมมงกุฎได้พร้อมกับความหมายของคำที่คุณเพิ่งพูดไม่ได้พยายามแสดงเรื่องนี้คือคุณและแวงดงเก้และครอบครัวของเธอและฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องตราบใดที่คุณสามารถได้รับการให้อภัยจากแวงดงเก้ ดงเก้และครอบครัวของเธอเรื่องนี้ควรพลิกกลับอดีต สตีฟโฮกวิทคิดอย่างนั้นในใจแต่เขาไม่กล้ายอมรับในที่สาธารณะอย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจึงได้แต่พูดด้วยใบหน้าที่เศร้าโศกว่านายเย่คุณเข้าใจฉันผิดไม่ใช่ว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับคุณฉันแค่หวังว่าฉันจะมีโอกาสขอโทษคุณหวังและพ่อของเธอและได้รับการอภัยโทษด้วยการกระทำจริง เย่เฉินมองไปที่ด้านข้างของสตีฟโรชิลพูดเบาๆว่าดูสิโทษฉันได้ทุกที่ที่คุณพวกคุณเหมือนกระเจียวดูเขาพูดรสชาตินี้กับคุณก็ไม่เหมือนกันเหรอ หัวใจของสตีฟจมลงเกือบตลอดทางหลังจากได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้และตอนนี้เขาเห็นว่าพ่อของวอลเตอร์ยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรและมีอะไรจะพูด แม้ว่าการติดต่อของเขากับเย่เชนจะไม่มากนักแต่เขาก็รู้ดีถึงพฤติกรรมของเย่เชนตราบใดที่คุณมีใจที่จะยุ่งกับเขาเขาจะไม่ปล่อยคุณไปนับประสาอะไรกับเขา การที่วอลเตอร์กล้าวางยาพิษคนของเย่เฉินด้วยซ้ำตามบุคลิกของเย่เฉินมันเป็นปาฏิหาริย์ที่เขาไม่ทำให้เขาผิดหวัง ขณะที่เขาคิดอยู่ในใจสตีฟโฮกวิทคุกเข่าแทบเท้าร้องไห้และอ้อนวอนว่าท่าน คุณพูดอะไรบางอย่างครับลูกชายของฉันและฉันกำลังทรมานอย่างไร้มนุษยธรรมที่นี่ตลอดเวลาโปรดช่วยพวกเราทุกคนให้เป็นญาติกันเพื่อช่วยเราให้พ้นจากที่นี่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ลูกชายของฉันทำผิดพลาดแต่เขาควรได้รับการจัดการโดยตำรวจแทนที่จะถูกขังอยู่ที่นี่ในความมืดโดยที่ไตของเขาถูกทำลาย สตีฟโรชิลมองไปที่ชายผู้ครอบงำต่อหน้าเขาและโกรธจัดสาปแช่งในใจของเขาเชียเอ้ยลูกชายของคุณทำสิ่งที่น่ารังเกียจเช่นนี้และคุณยังคงขอให้ฉันช่วยพวกคุณอย่างไร้ยางอายฉันจะช่วยคุณได้อย่างไร ฉันเพิ่งเปิดปากให้เย่เฉินขอความเมตตาฉันเดาว่าเย่เฉินจะแค้นฉันในใจ ในเวลานี้วอลเตอร์บนเตียงในโรงพยาบาลก็พยายามปีนลงจากเตียงจากนั้นก็ค่อยๆปีนไปที่ประตูเหมือนสุนัขป่วยครึ่งตัวร้องไห้และขอร้องภายใต้ลมหายใจของเขาเซอร์ ฉันขอให้คุณฉันขอให้คุณช่วยเรากรุณากรุณา พ่อของวอลเตอร์เห็นว่าสีหน้าของสตีฟขุ่นมัวและไม่ยืนจึงรีบกอดขาและร้องไห้ว่าสตีฟคุณพูดอะไรบางอย่าง เราเป็นญาติกันเลือดข้นกว่าน้ำชีวิตของพ่อและลูกชายของเราอยู่ในมือคุณ เมื่อเห็นสถานการณ์นี้สตีฟโรชิลก็ข้ามหัวใจของเขายกมือขึ้นและตบหน้าพ่อของวอลเตอร์สาปแช่งอย่างโกรธแค้นว่าคุณไอ้ขยะอัตลักษณ์แบบไหน สมควรเรียกฉันด้วยชื่อเดียวกันด้วยเหรอ